รายการค้าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม บจก เอส เอ็ม อี สั่งซื้อสินค้าตามใบเสนอราคาที่บริษัทเคยเสนอไป ได้รับเอกสารเลขที่ แปดหนึ่งศูนย์ ซึ่งมีรายการสินค้าเป็นคอมพิวเตอร์ สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นหกพัน บาท ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ และสมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ให้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นให้คลิกไปที่ Workflow ได้เลยค่ะ คลิกเลือกใบสั่งขาย เอส โอ นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เราไม่ทราบจะปล่อยให้ระบบ running ให้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงโจทย์บอกมาแล้วคือ แปดหนึ่งศูนย์ ค่ะ วันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้าเราไม่ทราบให้ใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ ในที่นี้คือบริษัท เอส เอ็ม อี เลือก ซี สาม ค่ะ ค้นใบเสนอราคาเปลี่ยนเป็น Y นะคะ เลขที่อ้างอิงเราไม่ทราบให้ใส่จุดและกด Enter เพื่อค้นหานะคะ จะมีใบเสนอราคาที่อ้างอิงขึ้นมานะคะ ให้กดเลือกได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ เราจะได้ยอดสุทธิเท่ากับ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสิบ สตางค์นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ